เคยรู้สึกแปลกๆไหม ว่าทำไมพักหลังมานี้ เวลาเราดูข่าวต่างประเทศ หรืออ่านบทวิเคราะห์จากนักลงทุนทั่วโลก มันมีชื่อประเทศไทยโผล่ขึ้นมาบ่อยขึ้น
อืม ได้ยินบ่อยขึ้นจริง ๆ นะ
ทั้งที่ถ้ามองในบ้านเราเองนะ เศรษฐกิจก็ดูจะโตแบบเรื่อยๆ ไม่ได้หวือหวาอะไร
การเมืองก็มีเรื่องให้ลุ้นกันตลอด
ใช่เลย แต่ภาพที่โลกมองเรากลับดูมีอนาคตกว่าที่เราคิดกันเองอีก วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกัน ว่าจริง ๆ แล้ว ไทยมีของดีซ่อนอยู่หรือเปล่า อะไรคือข้อได้เปรียบที่เราอาจจะมองไม่เห็นที่มันจะเป็นตัวกำหนดเลยว่า ในช่วงปี 2025 ถึง 2030 เนี่ย ประเทศเราจะไปทางไหน
การมองแบบนี้สำคัญมากนะ เพราะมันคือการพยายามอ่านเกมล่วงหน้า แทนที่จะมองแค่สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้พรุ่งนี้ แล้วสิ่งที่น่าทึ่งคือบางทีจุดที่เราเคยมองเป็นจุดอ่อน
อย่างเช่น
อย่างการที่เศรษฐกิจเราโตช้ากว่าเพื่อนบ้านไง มันอาจจะกำลังพลิกกลับมาเป็นจุดแข็งที่สำคัญที่สุดของเรา ในโลกที่กำลังปั่นป่วนแล้วก็คาดเดายากแบบนี้
โห น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มจากภาพใหญ่ที่สุดก่อนเลย เรื่องตำแหน่งที่ตั้ง ใครๆก็พูดว่าทำเลไทยดี เป็นศูนย์กลางอาเซียน แต่ในยุคที่โลกกำลังแบ่งข้างกันชัดเจนขนาดเนี้ยระหว่างขั้วมหาอำนาจตะวันตกกับตะวันออก การอยู่ตรงกลางเป๊ะๆแบบนี้ มันเป็นข้อดีจริง ๆ หรือมันทำให้เรากลายเป็นสนามรบกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะ เพราะการอยู่ตรงกลางมันเป็นได้ทั้งสองอย่างเลย แต่สิ่งที่ทำให้ไทยได้เปรียบคือ ความเป็นกลางที่เราพยายามรักษามาตลอด ตอนนี้หลายบริษัท หลายประเทศกำลังมองหาฐานกลางหรือแบบว่า safe zone ที่สามารถทำธุรกิจได้กับทุกฝ่ายโดยไม่ต้องเลือกข้างชัดเจน
อ๋อ
ซึ่งพอหันมามองในภูมิภาคนี้ ไทยกลายเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นขึ้นมาทันที เพราะเรามีความนิ่งทางการเมืองระหว่างประเทศมากกว่าเพื่อนบ้านหลาย ๆ ประเทศทำให้เรากลายเป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์ของเอเชีย ในแง่ของการเป็นพื้นที่พบปะแล้วก็ลงทุน
โอเค ภาพเรื่องภูมิรัฐศาสตร์พอเข้าใจได้ว่าเราเป็นพื้นที่ปลอดภัย แต่ในแง่เศรษฐกิจล่ะ นักลงทุนส่วนใหญ่ก็อยากไปในที่ที่โตเร็วๆ ผลตอบแทนสูงๆ อย่างเวียดนามหรืออินโดนีเซียไม่ใช่เหรอ ทำไมเขาต้องหันมามองตลาดที่ดูจะโตช้ากว่าอย่างเราด้วย
นี่แหละคือจุดที่น่าสนใจที่สุด การโตเร็วมากๆ มันเหมือนรถแข่งที่วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด มันน่าตื่นเต้นก็จริง
แต่ก็เสี่ยงสูง
ใช่ ความเสี่ยงที่จะแหกโค้งมันก็สูงตามไปด้วยไง ประเทศที่โตพรวดพราดมักจะเจอปัญหาเงินเฟ้อพุ่งกระฉูด ค่าเงินผันผวนอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้นักลงทุนที่มองเกมยาวๆ เริ่มไม่สบายใจ แต่ไทยปรับต่างออกไป เราอาจจะโตช้ากว่า แต่เรามีเสถียรภาพมากกว่าเยอะ
ความนิ่งว่างั้นเถอะ
ถูกต้อง เงินบาทเราค่อนข้างนิ่ง เงินเฟ้อก็ควบคุมได้ดีกว่า มันเลยกลายกันว่าสำหรับบริษัทใหญ่ ๆ ที่กำลังย้ายฐานการผลิตหนีความขัดแย้งออกจากจีนน่ะ ไทยไม่ใช่ตลาดที่น่าตื่นเต้นที่สุด แต่เป็นที่หลบภัยที่ลงตัวที่สุด มีโครงสร้างพื้นฐานพร้อม แต่ความเสี่ยงไม่สูงจนน่ากลัว
อ๋อ เข้าใจละ มันเหมือนกับว่า นักลงทุนกำลังมองหาท่าเรือที่ปลอดภัย เพื่อหลบพายุ มากกว่าจะมองหาเรือเร็วลำใหม่ที่อาจจะล่มกลางทาง แบบนั้นสินะ
ถูกต้องเลย ดังนั้นภาพที่เราน่าจะเห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงปี 2025 ถึง 2030 ก็คือ เม็ดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศหรือ FDI จะไหลกลับเข้ามาในไทยอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แบบเก็งกำไรระยะสั้นนะ แต่เป็นการลงทุนระยะยาวเพื่อตั้งฐานการผลิตจริง ๆ
พอพูดถึงคำว่าที่หลบภัยมันทำให้คิดต่อไปอีกนะ ว่ามันคงไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียว ในยุคที่โลกกำลังเผชิญวิกฤตซ้อนวิกฤต ทั้งเรื่องโลกร้อน อาหารขาดแคลน การเป็นที่หลบภัยในเชิงกายภาพมันอาจจะสำคัญกว่าเงินด้วยซ้ำไป
ประเด็นนี้สำคัญมาก และเป็นข้อได้เปรียบที่หลายคนนึกไม่ถึงเลย คือไทยเป็นมหาอำนาจด้านอาหารของโลกแบบเงียบๆมานานแล้ว เรามีสิ่งที่อีกหลายประเทศทั่วโลกกำลังจะขาดแคลนอย่างหนัก นั่นคือน้ำ
น้ำ
ใช่ น้ำ แล้วก็พื้นที่เพาะปลูกที่สมบูรณ์ ประกอบกับเรามีระบบอุตสาหกรรมอาหารที่ครบวงจร ตั้งแต่เกษตรกร โรงงานแปรรูป ไปจนถึงการส่งออกที่แข็งแกร่งมาก ในขณะที่หลายประเทศกำลังกังวลว่าจะเอาอะไรให้คนของเขากิน แต่เรากลับมีเหลือพอที่จะส่งออกเป็นอันดับต้นๆของโลก
แต่เราเองก็ได้ยินข่าวเรื่องภัยแล้งน้ำท่วมในไทยอยู่บ่อยๆ นะ เรามั่นคงขนาดนั้นจริงเหรอ หรือเราแค่แย่น้อยกว่าคนอื่นเขาเฉย
ต้องมองในภาพเปรียบเทียบกับทางโลก คือแน่นอนว่าเราได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ แต่เมื่อเทียบกับภูมิภาคอื่นอย่างตะวันออกกลาง แอฟริกาเหนือ หรือแม้แต่บางส่วนของยุโรปและอเมริกา ที่จะร้อนจัดจนเพาะปลูกไม่ได้
ๆ หรือเจอภัยธรรมชาติรุนแรง
ใช่ จนอยู่ไม่ได้เลย ประเทศไทยยังถูกจัดอยู่ในโซนรอด คือเรายังคงมีฝนตามฤดูกาล มีแหล่งน้ำธรรมชาติ มีพื้นที่ให้ทำการเกษตรได้อยู่ ซึ่งในอนาคตอีก 10-20 ปีข้างหน้า สิ่งนี้จะมีค่ามหาศาล
แปลว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องการเอาตัวรอด แต่เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยสินะ เรากำลังกุมทรัพยากรที่คนทั้งโลกต้องการ
ใช่เลย มีการคาดการณ์ว่าภายในปี 2030 ตลาดส่งออกอาหารของไทยอาจจะพุ่งสูงสุดในรอบ 20 ปี และมันจะนำไปสู่อีกปรากฏการณ์หนึ่งคือการเคลื่อนย้ายของผู้คน ไม่ใช่แค่แรงงานนะ แต่เป็นกลุ่มคนมีความสามารถ หรือคนที่เกษียณแล้วที่จะมองหาประเทศที่ปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะไทยจะกลายเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางหลักของคนกลุ่มนี้
การที่คนจะย้ายมาอยู่มันก็นำมาสู่เรื่องของคนที่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว อะไรคือจุดแข็งของคนไทยที่ทำให้เราเป็นข้อได้เปรียบในเกมนี้
ถ้าพูดถึงสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่ทรงพลังมากนะ ก็คือทักษะด้านบริการและการปรับตัว คนไทยมีธรรมชาติของการเป็นเจ้าบ้านที่ดี มีความยืดหยุ่นสูง
Service Mind
ใช่เลย แล้วก็ทำงานร่วมกับคนจากหลากหลายวัฒนธรรมได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ สังเกตดูซิว่าทำไมธุรกิจโรงแรม สายการบินหรือธุรกิจบริการระดับโลก ถึงเลือกกลับมาเปิดที่ไทยเป็นที่แรก ๆ หลังผ่านพ้นวิกฤต เพราะคุณภาพของคนในอุตสาหกรรมบริการของเรามันหาตัวจับยากจริง ๆ
จริง เรื่องนี้เห็นด้วยเลย แต่ถ้าพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ทั้งเพลง ทั้งซีรีส์ อาหาร มวยไทย เอาเข้าจริงในทางเศรษฐกิจ มันสร้างเม็ดเงินได้เป็นกอบเป็นกำพอที่จะเรียกว่าเป็นข้อได้เปรียบหลักได้เลยเหรอ หรือมันเป็นแค่ภาพลักษณ์ที่ดีเฉย
มันเคยเป็นแค่ภาพลักษณ์ที่ดี แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจไปแล้ว สิ่งที่เปลี่ยนไปคือแพลตฟอร์มอย่าง TikTok YouTube Netflix มันทำให้วัฒนธรรมไทยกระจายไปทั่วโลก โดยแทบไม่ต้องใช้งบโปรโมทของภาครัฐเลย
ๆ อ๋อ มันไปเอง
ใช่ เพลงไทยถูกเอาไปเต้นใน TikTok ซีรีส์ วายกลายเป็นกระแสในลาตินอเมริกา สตรีทฟู้ดกรุงเทพกลายเป็นคอนเทนต์ไวรัล สิ่งเหล่านี้มันสร้างแรงดึงดูดมหาศาลที่ทำให้คนอยากมาเที่ยว อยากมาใช้เงินในประเทศเรา มันคือการตลาดแบบออร์แกนิกที่มีประสิทธิภาพสุด
นั่นคือพลังของคนในปัจจุบัน แต่ถ้ามองไปข้างหน้าล่ะ เห็นมีการพูดถึงการเปลี่ยนผ่านรุ่นของคนทำงานในไทยเยอะมาก มันคือความหวังใหม่จริง ๆ หรือเป็นแค่กระแสที่พูดกันไป
ไม่ใช่แค่กระแส แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่เลยนะ คนรุ่นใหม่ที่กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นกำลังหลักในตลาดแรงงานอีก 5 ปีข้างหน้า มีชุดทักษะที่แตกต่างจากคนรุ่นก่อนโดยสิ้นเชิง
ยังไงบ้าง
พวกเขาโตมากับเทคโนโลยี ใช้เครื่องมือดิจิตอลเป็นเหมือนอวัยวะชิ้นที่ 33 คิดเร็ว ทำงานแบบ Remote Working ได้ กล้าที่จะเป็นเจ้าของกิจการ และที่สำคัญคือทักษะภาษาอังกฤษดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด มันเหมือนประเทศกำลังจะได้อัปเกรดซอฟต์แวร์ครั้งใหญ่เลยทีเดียว
โอ้โหคำว่าอัปเกรดซอฟต์แวร์นี่น่าสนใจมาก ในทางปฏิบัติมันจะหน้าตาเป็นยังไง หมายความว่าเราจะเห็นสตาร์ทอัพใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ หรือบริษัทต่างชาติจะยิ่งอยากเข้ามาจ้างคนของเราไปทำงานทางไกลมากขึ้น
ทั้งสองอย่างเลย เราจะเห็นธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและไอเดียสร้างสรรค์เกิดขึ้นเยอะขึ้น และในขณะเดียวกันบริษัทต่างชาติก็จะมองว่าไทยเป็นแหล่งรวมบุคลากรที่มีคุณภาพและคุ้มค่า ไม่ใช่แค่แรงงานในโรงงานนะ แต่เป็นโปรแกรมเมอร์ นักการตลาดดิจิทัลหรือครีเอทีฟที่สามารถทำงานให้บริษัทที่อยู่อีกซีกโลกได้เลย สิ่งนี้จะเพิ่มผลิตภาพหรือ productivity และความสามารถในการแข่งขันของประเทศอย่างมหาศาล
คนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพขนาดนี้ก็ต้องมีพื้นที่ให้เขาได้ปล่อยของด้วยนะ ถ้าพูดถึงภาพรวมเศรษฐกิจ เรามีเครื่องยนต์ตัวเก่าอย่างการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งมาก แต่บางคนก็อาจจะแย้งว่าค่าครองชีพในกรุงเทพหรือเมืองท่องเที่ยวหลักๆ มันก็พุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะไม่น่าดึงดูดเหมือนเดิมแล้ว จุดนี้มันจะกระทบภาพรวมที่เราคุยกันมาไหม
เป็นข้อสังเกตที่ดีนะ แต่สิ่งที่ทำให้ไทยยังน่าสนใจอยู่คือ จุดสมดุลของค่าครองชีพ คือเราอาจจะไม่ใช่ประเทศที่ถูกที่สุดในภูมิภาคแล้ว แต่ถ้าเทียบคุณภาพชีวิตที่ได้รับกับราคาที่จ่ายไป
ความคุ้มค่า
ใช่ เรายังคงคุ้มค่าที่สุดในเอเชีย จุดนี้แหละที่ดึงดูดชาวต่างชาติกลุ่มที่ไม่ได้มาเที่ยวแค่2-3วัน แต่มาอยู่เป็นเดือนหรือเป็นปี
หมายถึงพวก digital nomad ที่ทำงานจากที่ไหนก็ได้ในโลก ขอแค่มีแล็ปท็อปกับอินเทอร์เน็ตดีๆ ใช่ไหม
ใช่เลย ทั้งกลุ่ม digital nomad กลุ่มคนทำงานออนไลน์ หรือแม้แต่กลุ่มผู้เกษียณอายุจากยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น ที่ต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีในราคาที่สมเหตุสมผล คนกลุ่มนี้ใช้จ่ายเงินในประเทศเราอย่างสม่ำเสมอ เป็นเหมือนเส้นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจท้องถิ่นแบบเงียบๆ แต่มั่นคงมาก และแน่นอนว่าการท่องเที่ยวแบบปกติก็ยังเป็นเครื่องยนต์หลักที่ทรงพลัง เพราะอย่างที่คุยกันเรื่อง soft power ตอนนี้คอนเทนต์เกี่ยวกับไทยมันบูมไปทั่วโลกอยู่แล้ว เราแทบไม่ต้องโฆษณาอะไรมากเลย
แต่ถ้าจะให้ประเทศก้าวกระโดดจริง ๆ จะพึ่งเครื่องยนต์ตัวเก่าอย่างเดียวคงไม่พอ มันมีเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่ดูมีแววจะมาแรงมากๆ โผล่ขึ้นมาด้วยใช่ไหม
มี และนี่อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญที่สุดในรอบทศวรรษเลย นั่นคืออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV และแบตเตอรี่ ตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าจีน ซึ่งเป็นผู้นำตลาด EV ของโลกกำลังย้ายฐานการผลิตออกมายังอาเซียน และไทยคือตัวเลือกอันดับหนึ่งของพวกเขา
ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมไทยถึงเป็นตัวเลือกแรก ทั้งที่อินโดนีเซียก็มีแร่นิกเกิลสำหรับทำแบตเตอรี่เยอะ เวียดนามก็มีแรงงานราคาถูก เรามีอะไรที่เขาไม่มี
เรามีระบบนิเวศที่สมบูรณ์ที่สุด
Ecosystem
ใช่ อินโดนีเซียอาจจะมีวัตถุดิบ แต่เขาขาดโครงสร้างพื้นฐานและ supply chain ชิ้นส่วนยานยนต์ที่แข็งแกร่งเท่าเรา เวียดนามอาจจะมีแรงงานถูก แต่ขาดช่างฝีมือและวิศวกรที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมยานยนต์ แต่ไทยมีทั้งหมดนี้ เพราะเราเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียมาหลายสิบปีแล้ว เรามีทุกอย่างพร้อมแค่เปลี่ยนจากการผลิตรถยนต์สันดาปมาเป็น EV เท่านั้นเอง ซึ่งมันง่ายกว่าการไปเริ่มต้นสร้างใหม่ทั้งหมดที่อื่น นี่คือการต่อยอดจากของเดิมที่เรามีอยู่แล้ว
ฟังดูเหมือนว่านี่ไม่ใช่แค่การได้โรงงานใหม่ๆเพิ่ม แต่เป็นการพลิกโฉมอุตสาหกรรมหลักของประเทศเลยนะ จากเครื่องยนต์แบบเก่าไปสู่อนาคตของการเดินทางเลย
ถูกต้อง ตลาดนี้จะสร้างงาน สร้างรายได้ และถ่ายทอดเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้กับประเทศมหาศาลในอีก 5 ปีข้างหน้า และที่สำคัญคือมันช่วยกระจายความเสี่ยงทั้งเศรษฐกิจทำให้เราไม่ต้องพึ่งพาการท่องเที่ยว หรือการส่งออกสินค้าเกษตรเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป
โห พอเอาภาพทั้งหมดมาต่อกันแล้ว มันชัดขึ้นมากเลยนะ มันไม่ใช่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย ตั้งแต่การวางตัวเป็นกลางในสนามการเมืองโลกที่ดึงดูดการลงทุน ความมั่นคงด้านอาหารและภูมิอากาศที่ทำให้เราเป็นที่หลบภัย พลังของคนรุ่นใหม่และวัฒนธรรมที่กำลังส่งออกไปทั่วโลก จนมาถึงการต่อยอดอุตสาหกรรมเก่าไปสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคตอย่าง EV มันเหมือนจิ๊กซอว์หลาย ๆ ชิ้นกำลังจะต่อกันติดพอดีในช่วงปี 2025 ถึง 2020 นี้
ใช่ ชิ้นส่วนต่างๆ มันอยู่บนโต๊ะโอดแมว ข้อได้เปรียบเหล่านี้มีอยู่จริงและจับต้องได้ แต่มันก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด นั่นคือ ประเทศไทยจะสามารถใช้ประโยชน์จากหน้าต่างแห่งโอกาสที่กำลังเปิดอยู่นี้ได้ดีแค่ไหน
อืม
การมีโอกาสอยู่ตรงหน้า กับการคว้าโอกาสนั้นไว้ให้ได้ มันเป็นคนละเรื่องกันเลย หากเราสามารถเดินเกมได้ถูกทาง วางนโยบายได้เฉียบคม และทุกภาคส่วนร่วมมือกัน ช่วงเวลาแค่ 5 ปีข้างหน้านี้ ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่กำหนดทิศทางของประเทศไปตลอดกาลเลยก็ได้